สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะ มื้อนี้ยายกุ้งสิพามากินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดกะด้าง แกงเห็ดกะด้างใส่ชะอมค่ะ เป็นแกงแบบทางเหนือแม่นบ่ แม่นบ่คะ
แกงลาว
นะคะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อ ใส่ปลาร้า ไหนลองชิมดูสิ อร่อยไหม ค่ะ
ขาดน้ำปลา
แซ่บขนาดเลยค่ะ มีหอยแครงพร้อม กินข้าวนำกัน กินข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ มีหอยแครง มื้อนี้กับข้าวเข้ากันมากเลย <laughs> มีหอยแครง มีหอยแครงกับแกงเห็ด อร่อย แซ่บๆ นะคะ กินข้าวนำกัน ค่ะ ของฮะ แกงเห็ด โอ้ ค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดนะ
ได้นั่งกินข้าว ป้อนข้าวคำหนึ่ง
มา มา มากินข้าว
นี่ไปเอาน้ำก่อน
ตำแจ่ว
ตั้งแต่ชอบหาหลานอยู่ แม่เพิ่นอันนี้ไปกินบ่ล่ะ เหลือสองขีด อันว่าสิไปหาใบตองอ่อนมาไว้ เอาจะได้อีหยังมา
โอ้ย ข้อยเก็บยอด
บ่ หมายถึงจะย่างไปเลย
เอา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ยายกุ้งนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ